Treasurist Fund Port Pro ประจำสัปดาห์ที่ 29 กรกฎาคมถึง 1 สิงหาคม 2568 ครับ ในกลุ่มสีฟ้านะครับ ความคืบหน้าการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและก็ยุโรปทำให้หุ้นสหรัฐและก็ยุโรปเดินหน้าต่อเนื่องนะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีปัจจัยที่ช่วยทำให้ตลาดการเงินเนี่ยมีความมั่นคงก็คือว่าเครื่องมือ CME FedWatch เนี่ยระบุว่าในการประชุม FOMC วันที่ 30 จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปที่เดิมนะครับด้วยโอกาสถึง 97% ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทางด้าน US Government Bond Yield ก็ยังทรงตัวในระดับ 4.4% บวกลบ US Dollar Index อยู่ในระดับประมาณ 98 กลางๆ มาตลอด ทางด้านค่าเงินบาทเทียบดอลลาร์นะล่าสุดอยู่ที่ 32.4 แนวโน้มระยะกลางยังเป็นฝั่งแข็งค่านะครับ ลงทุนต่างประเทศปิดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนไว้ก่อน ยังได้เปรียบครับ ด้านกลุ่มสีเขียวนะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐทั้ง NASDAQ แล้วก็ S&P 500 ยังเดินหน้าทำ New All Time High อย่างต่อเนื่อง สามารถถือลงทุนได้ยาวๆนะครับ ทางด้านหุ้นไทยในภาพรวมของดัชนีนะ แม้จะมีปัจจัยการเมืองข้างในประเทศ แล้วก็เรื่องชายแดน แต่ก็ดูมีแนวโน้มคลี่คลายลงนะครับ แนวโน้มขาขึ้นยังคงอยู่นะ ถือลงทุนได้ กลุ่มสีแดงครับก็คือกองทุนด้านอสังหาของไทย 2 สัปดาห์ล่าสุดเขาฟื้นตัวมาต่อเนื่องนะครับ เตรียมพลิกแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะ แต่ว่าต้องรอดูสัปดาห์หน้านะครับ ตัวอย่างกองทุนที่ Treasurist แนะนำใน Treasurist Fund Port Pro นะครับ หุ้นจีนนะบวกมาแล้ว 38%ด้านธุรกิจบล็อกเชนนะครับ หุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยก็บวกมา 38%ถ้าอยากทราบรายชื่อกองทุนแล้วก็ได้รับบริการจัดพอร์ตแบบครบๆ เปิดบัญชีกับ Treasurist ครับ ใช้บริการฟรีครับ